ต่อยแรงต่อยจริง ไรประโยชน์ลูก ฝึกสายตาฝึกการป้องกันตัวด้วย ยึกขยึกหลอกขยึกจะเข้าไม่เข้าจะเข้าไม่เข้ายึกหลอก ขยึกขยึก ขยึกหลอกจะเข้าไม่เข้าจะเข้าไม่เข้าปุ๊บไม่โดน จะเข้าไม่เข้าจะเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าดีไม่เข้าดี ป๊ะป๊ะโป๊ะ หลอกเละขยับด้วยเละขา ถ้าต่อยเบสิกตามสเต็ปเนี่ยใช้ได้ ยึกหลอกขยึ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 กแบบพี่โบขาแบบพี่โบขยึกเข้าจะเข้าไม่เข้าจะเข้าไม่เข้า ขาแบบนักมวยทีมชาตินักมวยนานาชาติปึ๊กปึ๊กปึ๊กขยึกหลอกไม่นิ่งขาไม่ตายขยึกจะเข้าไม่เข้ากึก จะเข้าไม่เข้าดีจะเข้าไม่เข้าหลอกปึ๊กปึ๊กปึ๊กหลอกหลอกจึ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 ก นี่ เห็นไหมชึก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 เข้า ขยึกขยึกหลอกปั๊บ
แบบนี้มวยเขาจะหลง
ปั๊บหลอกจริยะปั๊บปั๊บปั๊บขาไม่ตายสักอย่างขาไม่ตายสักอย่างหลอก ปั๊บ ดีเห็นไหมนี่ละเดี๋ยวเราไปต่อยพัทลุงเกมได้เหรียญทองแน่นอน ต่อยทรงนี้เลือกเอาเลือกเอาเลือกอาวุธเลือกเป้าเอาปั๊บปั๊บระวังมือขวาอย่าหล่นไอ้มือซ้ายอย่าหล่น เละมันก็หนักนะพูดถึง ต่อยมวยไทยมาน็อกเหมือนกันหมัดน็อกน็อกด้วยหมัดเหมือนกัน ระวังด้วย ขยึกเข้าขยึกออกลึกเข้าจะเข้าไม่เข้าจะเข้าไม่เข้าเข้าออกออกออกปั๊บปั๊บปั๊บระวังหัวลูกระวังหัว ขาต้องแบบเสสอนอ่ะแบบที่เสสอนลูก แบบที่เสสอนเนี่ยมันจะต่อยได้ เข้าไม่เข้าป๊อกป๊อก ปั๊บปั๊บ ดี เลโต้ ได้ไหมลูกขาขยับด้วยเละ อย่าออกเข้ามุมอับนะ
เฮ้ยหมุนหมุนขยับขาด้วย
มุมอับนะ ออกมุมอับลูก ขยึกขาด้วยขาขยึกเข้าออกเข้าออกด้วยปั๊บขยึกขยึกหลอกหลอกปั๊บ
ขาเล็กต้องขยับ
ขยึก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 
หมุนหมุน
ปั๊บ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 ขยึกหลอกด้วยขาจัดระยะน่ะขยึกดีดีเละดีนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใช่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 ดีลูกดีลูก
ไปด้วยหมุนออก
ขยึกเลยแล้วหมุนออกมาขยึกขาหลอกอย่างนั้นน่ะต่อยยากถ้าขาอย่างนั้นน่ะต่อยยาก
เราลองเรายืนนิ่งเราจ้องเราของเราได้
ขยึกหลอกขาด้วยโอ้ยจันทองเห็นดีใจเลยเนี่ยขาเนี่ย เละเละดีแล้วลูก ขาให้เป็นแบบตะวันน่ะ ขาขยึกหลอกปั๊บ ปั๊บถ้าขามันได้อย่างอื่นมันต่อยได้
ถ้าลองเราไปเดินดื้อๆเขารู้เรา
ปั๊บขยึกดิลึกเลยเละ
ระวังยื่นมือเหมือนเต๋บอกเมื่อกี้เนี่ยต่อยไม่ถูกเลย
พัก ดีดี